สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แอนยังอยู่ที่เมืองลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกา วิดีโอคลิปนี้นะคะ แอนจะพาทุกคนออกไปเดินเล่นแล้วก็หาอะไรกินอร่อยๆกันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบริเวณหน้าโรงแรมที่แอนพักนะ แอนอยู่ที่โรงแรมที่ชื่อว่า Area นะคะ ก็ตั้งอยู่ตรงแบบแถวๆใจกลาง Strip นะคะ ถนนเส้นหลักนะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเวกัสเลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแอนก็จะเดินนะคะเลาะผ่านทะลุหลายๆตึกไปนะคะ ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าไปแบบที่ว่าไม่ได้ดูแผนที่อะไรเลยนะ และไม่ได้ Google ด้วยนะคะ ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ดูอะไรแบบน่าสนใจก็ถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะ ก็เดินมาสักพักนะคะ ก็บังเอิญมาเจอร้านนี้ค่ะที่ชื่อว่า Best Friend นะคะ ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นร้านอาหารนะ ข้างหน้านึกว่าเป็นร้านแบบ gift shop นะคะ ขายของอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้ามานะคะ ร้านมีการตกแต่งที่แบบเป็นแนวเรโทรนะคะ แล้วก็ผสมฮิปฮอปนะ มีความเก๋แล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านก็คือ Roy Choi ค่ะ เป็นเชฟเซเลบริตี้ชื่อดังนะคะ เขาเนี่ยนะก็เป็นคนอเมริกันเชื้อสายเกาหลีนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงออกทีวีมากมายนะคะ เป็นผู้บุกเบิกแบบอาหารเกาหลีนะ สไตล์แบบสตรีทฟู้ดนะคะ แล้วก็จะมีการผสมผสานนะคะ อาหารสไตล์อเมริกันนะ อยู่ในเมนูของเขาด้วย เมนูเด็ดนะคะ ก็จะเป็นพวกทาโก้หมูหมักซอสเกาหลี หรือว่าพวกข้าวผัดกิมจิ หรือไม่ก็ซุปกิมจิอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ที่ร้านนี้ปกติคือค่อนข้างที่จะ busy นะคะ แต่แอนมานั่งตรงบาร์นะ มันก็จะเอ่อ open นะคะ ก็คือเราไม่ต้องจองว่างก็นั่งเสียบได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่เอ่ออาหารจะมาเสิร์ฟนะคะ เขาก็จะให้ขนมปังนะคะ ทาเนยนะคะ อบเนยมาอย่างนี้ก็ไม่ได้รสชาติอะไรพิเศษนะ แต่ที่อร่อยก็คือกิมจิซุปนี่แหละค่ะ ที่แอนไปทานนะคะ ก็สั่งเป็นเมนูนี้ แล้วก็เขาให้ข้าวมาด้วยนะคะ อยู่ในเซตนะ รสชาตินี่ก็คือจัดจ้านนะคะ แล้วก็มีความเป็นเกาหลีสูงมากนะคะ จริงๆอ่ะกินคำแรกเข้าไปนะคะ ตอนแรกก็ยังรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ มันข้นไปหรือเปล่านะ แล้วก็เอ่อมันมีความเหมือนแกงส้ม เหมือนมีความมีกุ้งหรือกะปิอะไรอยู่ข้างในนะคะ แปลกมากเลยนะ แต่ว่าพอกินไปกินมานะคะ มันก็อร่อยนะคะ ทุกคน รู้สึกว่า เออ มันก็เป็นเกาหลีที่ค่อนข้างที่จะแบบมีความอเมริกันนิดๆ ฟิวชั่นหน่อยๆ แต่ว่าข้างในเนี่ย เออ ลืมบอกว่าเขาอ่ะจะให้เป็นหมูนะคะ เป็น pork belly แต่ว่าเป็น pork belly แบบบาร์บีคิวนะคะ ก็คือเหมือนเขาไปย่างไป grill ก่อนนะ แล้วก็มาทำเป็นซุปนะคะทุกคน ก็รสชาติอร่อยเลยนะ แล้วร้านนี้จะบอกว่าราคาไม่แพงด้วยนะคะ เนี่ยเซตนี้นะคะ ถ้าอยู่ที่ร้านอาหารอื่นนะ แพงกว่านี้นะคะ แต่ที่นี่แค่แบบยี่สิบกว่าเหรียญเท่านั้นเองนะอ๋อลืมบอกนะคะว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตึกพาร์ค เอ็ม จี เอ็ม ค่ะ แล้วก็ติดกันนะคะกับ Best Friend ก็เป็นโซนอาหารอิตาเลียนนะคะ ที่นี่ชื่อว่า Eataly นะคะ ก็ตามชื่อเลยนะ แต่ละซุ้มแต่ละร้านนะคะ ก็จะเป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไวน์นะคะ จากประเทศอิตาลีทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ อันจะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้แอนมาเย็นแล้วนะ เขาก็เก็บกันนะคะหมดละ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นร้านพิซซ่านะคะ ใครเผื่ออยากมาทานพิซซ่านะคะ ก็ลองมาที่ร้านนี้ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไอศกรีมนะคะ เจลาโต้ แล้วก็มีอีกหลายอย่างมากนะคะ คือโซนเนี้ยอิตาเลียนทั้งโซนเลยค่ะ อ่ะ ออกมาจากตึกพาร์ค เอ็ม จี เอ็ม นะคะ ตอนนี้แอนก็จะเดินกลับนะคะ แต่ว่าไม่อยากกลับทางเดิมนะคะ แอนก็จะเดินออกมาที่ถนนข้างหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราอ้อมกลับไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็เส้นนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นก็คือถนนเส้นสตริปนะคะ เป็นเส้นแบบ เอ่อ famous เลยนะคะ ที่จะมีโรงแรมหลากหลายโรงแรมนะคะ entertainment ต่างๆ ก็คือจะอยู่ที่ถนนเส้นนี้นะคะ ใครมาลาสเวกัสแน่นอนก็คือต้องมารวมกันอยู่ตรงนี้ละค่ะ บรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ มันก็เลยจะเงียบๆ โล่งๆนะคะ รถไม่ติดไม่วุ่นวายนะคะ อันก็ออกมาเดินเล่นได้แบบชิลๆนะ แล้วก็อากาศนะคะ ทุกคนช่วงที่มาเนี่ยก็คือกำลังดีนะคะ ไม่ร้อนมากประมาณ เจ็ดสิบ กว่าฟาเรนไฮต์นะคะ และที่อันชี้เมื่อกี้นะคะ ก็คือโรงแรมที่อันพักที่ชื่อว่า Area ก็คือตั้งอยู่ตรงถนนสตริปเลยนะคะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะทุกคนก็คือสะดวกมากนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวนะ แล้วก็อันนี้นะคะ แอนเดินข้ามสะพานนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะ เพื่อที่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบรรยากาศ เอ่อ ของเมืองลาสเวกัสยามค่ำคืนนะคะ เลือกเดินวันนี้เพราะว่า เอ่อ มันชิลดีนะคะ คือวันจันทร์คนไม่เยอะไม่วุ่นวายนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ที่แอนมาจริงๆสุขภาพก็ยังไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าแอนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ร่างกายก็ดีขึ้นมากแล้ว ก็พอจะมีกำลังนะคะ พาเพื่อนๆเดินเล่นนะคะ เดินชิลได้นะ และแอนก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ สำหรับแฟนเพจที่ติดตามช่อง Anne Day ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้แอนเยอะมากในช่วงที่แอนเข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็ตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
โรงแรมอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แต่ไปไม่ถึงเพราะว่า ข้ามไม่ได้เลยนะคะ คือเมื่อกี้เดินมาจากตรงสะพานตรงนู้นนะคะ เข้าใจว่าน่าจะมีแบบถนนแบบข้ามได้นะคะ สรุปไม่มีนะคะทุกคน จะเดินย้อนกลับไปก็ไกลอยู่นะคะ แอนก็เลยจะไปขึ้นที่ตรงบันไดเลื่อนฝั่งนู้นนะคะ อันนู้นนะไกลๆนั่นนะคะ แล้วก็เดินย้อนกลับมานะคะ เนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ทันไปไหนเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ต้องอ้อมอีกนะ ขึ้นมาทางขวาก่อนนะคะ ขึ้นไปชั้นสองแล้วค่อยเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะทุกคน แล้วบันไดเลื่อนเสียด้วยนะ ต้องเดินขึ้นนะคะ โอ้แม่เจ้า <gasps> คิดผิดมากเลยนะที่ออกมาคืนนี้นะคะ หนักหน่วงมาก ขึ้นมาแล้วนะ อ้อมไปนะคะ ไปทางนู้นเข้าไปแล้วค่อยไปออกตรงนู้น แล้วก็ข้ามตรงนู้น แล้วก็ค่อยเดินกลับไปนะคะ โอ้ my god ไม่น่าเดินมาทางนี้เลย น่าจะเดินกลับทางเดิมนะ ทางนี้คืออ้อมมาก แม่เจ้า เราจะกลับให้ถึงห้องกันนะคะทุกคน เดินช้ามาก เพราะว่ายังเดินได้ไม่คล่องเลยนะ แต่ก็มีความอยากจะออกนะคะ อยากจะออกมาเดิน โอ้ ปวด ปวดท้องมากเลยนะตอนนี้นะคะ ต้องเดินช้าๆนะคะ ว้าย ใกล้แล้ว ครึ่งทางแล้ว อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม <laughs> เดินอ้อมไปนะคะ วูบ แล้วก็เข้าไป เข้าไปที่ตึกนี้นะคะ นี่เข้ามาในตึกที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ ตึกนี้จะติดอยู่กับ เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งนะคะของโรงแรม Aria นะคะ นี่นะคะเป็นห้างใหญ่มากเลยนะ มีแบรนด์เนมแบบชั้นนำมากมายนะคะ เจอแล้วนะทุกคน ในที่สุดนะคะ เราก็กลับถึงโรงแรมจนได้ <laughs> โอ้ my god ไกลเหลือเกิน
ในที่สุดนะคะ ก็เดินถึงโรงแรมจนได้ค่ะ ก็ถ้าเป็นคนธรรมดาเดินนะคะ ก็คงใช้เวลาไม่นานเท่าแอนหรอกค่ะ แต่ว่าแอนก็ค่อยๆเดินนะคะ ไม่รีบนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอนจะขอตัวทุกคนนะคะ ขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบวิดีโอคลิปที่แอนพาเที่ยวนะคะ พากินแบบนี้นะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน วิดีโอคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ